พี่ปลาคราฟเชิญยิ้มครับผม
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องดนตรีไทยก็คือเป็นช่างทำกลองนั่นเองครับผม พี่ปลาคราฟวันนี้เป็นกลองอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกตะโพนไทย
ตะโพนไทย
ก่อนที่จะไปประกอบอะไรมันก็ต้องแต่งเรียกปากนกแก้ว
ตะโพนนี่ต้องใช้ไม้อะไรครับ
ไม้มะม่วงพอเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เจาะน็อตให้มันเป็นอย่างนี้แล้วเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพ่นสีอะไรแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
เป็นไงเสร็จแล้วเป็นยังไง
นี่
ที่สีดำๆนี่คือสี
พ่น
พ่นใช่ไหมฮะ
เราพ่นเอาว่าไอ้เนี่ยตะโพนไทยเนี่ย
อันนี้นี่ตามเข้ามาดูเดี๋ยวนะฮะมาดูเดี๋ยวให้ดูกันให้ดูแบบ
เสร็จสับเรียบร้อย จะเป็นอย่างนี้ นี่ใส่น็อต
รอบๆนี่ใส่น็อตที่ว่า
ใส่หนังใส่ขอบนี่ก็ต้องตัดออกครึ่งหนึ่งเพราะว่าขอบเต็มๆนี่มันจะเจ็บมือ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ พี่ปะครับ
ตัด
ในความทรงจำของผมที่ผมเห็นตามงานต่างๆพิธีต่างๆ จะเป็นหนังวัวหนังอะไรอย่างนี้ไหม
หนังวัวครับ
แล้วทุกวันนี้อันนี้เขาเรียกหนังอะไร
หนังวัวนี่แหละ อันนี้มีคนเขามาสั่งอยากได้หนังพลาสติก
อ๋อ
คือหนังพลาสติกมันดูแลง่ายเราไม่ต้องมาดึงแบบหนังวัว
ครับ
อยากให้ตึงก็ขันน็อตเอามัน
อ๋อ
เหมาะสำหรับใช้งานประกอบการแสดงลิเกเสียงเขาจะออกมา
ครับ เสียงเหมือนกันเลยนะกับหนัง
เสียงมันก็คล้ายๆใกล้เคียงแต่นี้เราต้องปรับแต่งอีก
นะใกล้เคียงเลย แล้วอันนี้เป็น
ให้ต่ายร้องให้พี่ครับตีดิเออ
ร้องเกเลยป่ะ
ฮะเอาลองดู
ร้องเก
อ่าอ่าอ่า
โอ้ชีวิตคิดชะไหนอะไร
เออเออเออ
โอ้ชีวิตคิดชะไหน ทำไม ถึงให้ผมร้อง ก็รู้ว่าผมร้องไม่ได้
โอ้โหเองนี่ไม่ทำงานอะไรก็ได้เกี่ยวไม่ต้องจับไมค์ร้อง นี่ต้องแต่งเสียงไปเลยเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะ
ปกติอันนี้เขาเป็นข้าวสุกใช่ไหม
เมื่อก่อนนี้
ยุคใหม่ก็เป็นกาว
ที่ มันแบบง่ายไม่ต้องมาบดมาอะไรแล้วมันอยู่ได้เป็นปีสองปีเนี่ย
ครับ โอ้
เรียกกาวยุฮู มันก็เหมาะกับ หนังพลาสติกเลย
หนังพลาสติก
มันแน่นมาก
ฮะเดี๋ยวลอง
แต่พวกนี้ติดหนังพลาสติกไม่ได้ไม่อยู่หรอก
แป๊บเดียวใช่ไหม เปิดฉากออกมาปุ๊บแล้วร้ายก็โผ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุยเรื่องกลอง
<laughs> นึกได้นึกขึ้นได้
เนี่ยแล้วแต่ง
<laughs> นึกขึ้นได้อยากเล่น <laughs> แต่
นึกได้อยากเล่นไง
นึกได้
นี่เนี่ยแต่งเสียงไปเลย นี่ได้ละ
โอ้นี่ก็คือเสียงที่พอดี
หน้านี้เสียงได้แล้ว
แล้วอีกหน้าหนึ่งฮะ
หน้านี้ยังไม่ได้เพราะว่า หน้านี้มันคือหนังพลาสติกเนี่ยมันจะบาง
ทำไมฝั่งนี้สีดำอะครับ
เราเอาสติ๊กเกอร์ซับเข้าไปนี่ซับเข้าไปประมาณ3แผ่นและต้องซับเข้าไปประมาณ5แผ่น
เพื่อให้
เสียงมันเหมือนของจริง นี่มันเรียกมันหล่องเสียงมันยังหล่องมันยังบาง
อืม
อ๋อครับครับ
เสียงมันยังบางอยู่ อันนี้นี่ทำให้ดู เนี่ยสมมติว่าเราซับเสียงเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ไม่ใช่เลย ก่อนแค่ไม่ใช่สายัน งานเข้าอีก
อืม
เนี่ยซับเสียงได้ สมมติกลองชุดนี่เขาจะเอาไอ้พวกนี้ไปซับเสียง
ครับ
ให้เสียงมันหนาขึ้น เห็นป่ะ
แล้วฐานนี่ใช้ไม้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม้ขนุน
ไม้ขนุนเนาะใช้หนุนนำเนาะ
ไม้ขนุนเขาจะ มันเป็นชื่อมงคลไงแต่นี่เจ้าของที่สั่งอยากได้สีดำจริงๆจะเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับครับ
ไม้ขนุนอะไรเงี้ย
ราคาครับพี่จากของแบบ original กับของที่แบบรุ่นใหม่แบบนี้ราคาต่างกันไหม
ของที่เป็นหนังวัวหนังควายก็จะอยู่ประมาณ 8,500 ชุดหนึ่งนะ
แล้วของพี่ฮะ
ของพี่ก็จะอยู่ประมาณ 6,500 ต่างกันประมาณ
6,500
2,000 แต่ แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบนะฮะในตะโพนี่ 6,500ก็คือสามารถสั่งได้แล้วกองยาวแล้วฮะกองยาว
กองยาวก็ยังไม่ได้ทำสีนะถ้าไม่ทำสีไม่ทำสีอะไรเลยสีแบบนี้เลย
ครับ
ทาที่ทายูริเทนเป็น
อายุเทน
สีไม้อย่างเงี้ย
ครับเท่าไหร่ฮะอย่างนี้
อยู่ประมาณ 2,800 แต่ถ้าทำสีด้วยก็
2,800
3,500
ต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
063-264-6495 โทรมาสายตรงนี่แหละ
สายตรงนะฮะใครอยากได้แล้วก็ใครอยากจะติดต่องาน ปีพาทรัตพลเดี๋ยวให้หมดยุคโควิดไปก่อน
โอ้โหตอนนี้งานตลกงานแสดงมันไม่มี
เนาะ
ก็ว่างๆก็นั่งทำเนี่ยคนที่สั่งค้างคาอยู่ก็ยังมีอยู่หลายเจ้ากัน
ครับ ครับผม
อันนี้มันนั่งทำนานๆไม่ได้ปวดหลัง
อืม
การนั่งทำงานนานๆจำไว้นะฮะเป็นโรคไตมาหลายคนแล้ว
ครับ
รู้ว่าเราปวดเมื่อยปุ๊บลุกเลย ลุกเดินไปนู่นไปนี่เหมือนเราออกกำลังกายให้เลือดมันเดิน
ให้ทำตัวเหมือนคนเล่นหมากรุก
อ่ะ
ลุก
คนละอย่างคนละมุก
เอาคนละมุกเหรอ
มุก
โอ้
มั่วไปหมด
ปล่อยมุกเดี๋ยวเทปหน้าไม่มีอะไรเล่นเนี่ย
เล่นไปเลย
มั่ว
เล่นหมดเลยอ่ะ
พวกเราไม่ผมไม่ใช่พวกเราผมไม่มีตลกหรอกผมไปด้วยสาบไปเลย
เดี๋ยวก็เบื่อ
ผม นะฮะสุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่ปะคาแบบว่าโชว์ อันนี้คือเพลงเร็วเพลงฮิปฮอป
ประมาณนี้ อันนี้
โอ้ สุดยอดฮะ
จะให้ตะโกนตีฮิปฮอป
นะฮะเพื่อนๆครับนะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับตามเบอร์โทรที่ปะคาบอกไว้นะครับนะฮะช่วยอุดหนุนนะครับดนตรีไทยของไทยๆนะครับพี่น้องคนไทย
ครับ จะสั่ง แบบหนังวัวหนังควายเราก็มี
ได้หมด
ได้มี ไม่ใช่ได้มีเราก็มี
มีทำให้ได้
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนทำอยู่จังหวัดชลบุรีคือ
ครับผม
ชื่อคุณยุ่นหนองลีอย่างดีอย่างดีเรารับประกันให้3
ฮะ
ปีเลย
ครับผม
ถ้าพังเอาไปใช้แล้วพัง มันมีปัญหาเกี่ยวกับน็อตเราทำให้ฟรี
ครับ ก็คือรับประกันหลังการขายนะฮะหน้าซ้ายหน้าขวารับประกันแน่นอนรับประกันโดยหนุ่มหน้าไม่ทันสมัยครับ
ใช่ ครับ ครับผม
พี่ประคาบเชิญยิ้ม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม
ครับนะฮะ
อันนี้รายการอะไรไม่ได้บอกเลย
Freestyle Thailand ครับผมเพจนะฮะ
อ๋อขอขอบคุณมากเลยนะฮะ
ครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้พี่ประคาบหัวใจรัวๆด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
นะฮะขอทุกคนมีความสุขครับที่ดูคลิปนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ